สวัสดีครับนี่ผมนะครับ DARKHEART ก็โอเคนะมาก่อนที่เริ่มคลิปนี้ผมคงต้องบอกก่อนเลยว่าผมเป็นหวัดเนาะก็ไม่รู้จะเป็นอะไรบ่อยนักหนานะมา <laughs> ก็นั่นแหละนะผมเป็นหวัดนั่นเองนะมาซึ่งก็นั่นแหละฉะนั้นถ้าเกิดคลิปนี้นี่มีเสียงคัดจมูกหรือยังไงก็ต้องขออภัยจริงๆเนาะก็โอเคตามชื่อคลิปครับวันนี้เราจะมาสรุปอัปเดตเนี่ยนะ Update 8นั่นเองนะผม Update แปดที่เป็นในส่วนของอัปเดต Jojo นั่นเองนะมาซึ่งได้ว่าเป็นหนึ่งในอัปเดตที่ผมรอคอยที่สุดเลยเนาะเพราะว่าผมค่อนข้างชอบ Jojo เป็นอนิเมะหนึ่งในอนิเมะที่ผมชอบที่สุดเลยนะมาซึ่งก็โอเคมาสรุปอัปเดตกันเลยนะนะ มีโลกใหม่มานะครับผมอ่าเคปคาเนเวดอลนะครับผมหรือที่อ่าภาคหกไปสู้กัน นะมามีตัวใหม่มานะครับผมซึ่งเท่าที่ผมไปดูใน Discord มาเนี่ยมีโจทาโร่นะผมมาใหม่นะมามีในส่วนของโจทาโร่ในที่นี้คือโจทาโร่แบบ mythic อะนะเออเนี่ยผมมีโจทาโร่มาใหม่นะผมมีโจลีนเนี่ยผมมามี เออร์เมสนะผมเออร์เมสนะมาที่มันมี stand อ่าคิดสักอย่างหนึ่งนั่นแหละเออนั่นเองนะมาแล้วก็มีบาทหลวงของเรา นะนะก็นั่นแหละเนี่ยผมวันนี้คือตัวละครใหม่ที่ผมไปส่องๆมาใน Discord ก็มีประมาณนี้เนาะไม่รู้จะมีตัวอื่นอีกหรือเปล่านะผมแต่เท่าที่ผมจำได้มีแค่นี้นะ แล้วก็มีอ่า Holiday Event นะนะหรือเป็นอีเวนต์อ่าอีเวนต์คริสต์มาสนั่นเองนะผม part หนึ่งนะมา Cake Hunt นะผม หรืออีเวนต์ล่าเค้กนั่นเอง นะมาตรงนี้ก็ ข้ามไปแล้วกันนะมาอ๋อดูเหมือนจะมี premium pass อะไรพวกนี้เหมือน battle pass นั่นแหละนะมันก็เหมือน All Star นะแบบ Star Pass อะไรอย่างงี้นะมาแล้วก็อ้าว trade ตัวละครได้แล้วนะผมนะอ่า โอเคนะผม แล้วก็มีระบบใหม่สามารถ gift ของให้ได้เหรอโอเคนะมันไม่รู้จะเป็นยังไงเนาะ ก็ blah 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 แล้วก็แน่นอนครับ Infinity Castle ก็รีแล้วนะมาซึ่งประเด็นคือผมแม่งยังไม่ทันได้ฟาร์มเลยผมเล่นไปถึงแค่ด่านสี่สิบเองคุณผู้ชมผมเล่นไม่ทันนะเออผมช่วงที่ผมอ่าอันนี้มานี่งานผมก็เยอะไม่ค่อยได้เล่นนั่นเองนะผมไปเล่นเกมอื่นแทน เนาะก็แย่เลยนะมา แล้วก็มี event quest มาใหม่นะมาแล้วก็หลายๆอย่างนั่นเองนะผมโอเค ตอนนี้ไง reward นะผม รอบก่อนที่ผมผมไต่ไปถึงชั้นร้อยไงมันก็จะให้พวกอ่า Star Remnant อะไรพวกนี้มา มารอบนี้ผมไต่ไม่ถึงมันก็เลย เหมือนจะแทบไม่ให้อะไรมาเลยนะมาซึ่งนี่เดี๋ยว quest event อันใหม่มาแล้วนะมาซึ่งก็โอเคมาดูกันนะผม ก็ มี quest ได้ฆ่า White Snake น่าเป็นบอสตัวสุดท้ายนั่นเองนะมา ก็คือเหมือนธรรมดาแหละโอ้ยแต่มีให้ summon ยี่สิบตัวเว้ยตอนนี้ในตู้ก็ มีเออร์เมสอยู่นะนะแต่ถามว่าสุ่มไหมไม่สุ่มนะผมยังไม่ทันได้ดูรีวิวนะเออนะผมถามว่าทำไมวันนี้ผมไม่ทำคลิปตั้งแต่ตอนแรกๆนะมาอ้อใช่คลิปนี้นี่คือผมอัดต่อจากไอคลิปที่ผมบอกจะไปเข้าค่ายเลยนะเออนะผมฉะนั้นก็นั่นแหละนะผมเข้าใจกันว่าตอนนี้วันพฤหัสนะผมนะซึ่งวันพฤหัสก็กว่าคลิปนี้ได้ลงตัดเสร็จก็วันศุกร์นะผมซึ่งก็นั่นแหละนะผมวันนี้ผมก็ ไปสอบมานะมาฉะนั้นก็เลยไม่ได้ทำให้ทุกคนดูนั่นเองนะมาซึ่งต่อให้ทำดูไปทุกคนก็ไม่เห็นหรอกนะเพราะว่าทุกคนก็คงจะไปสอบไม่ก็ไปเรียนกันหมดแล้วแหละนะผมตรงนี้มีระบบอะไรมาใหม่เนี่ยตรงร้านค้า เพราะเนี่ยมีระบบ gift มาใหม่นะมะอ๋อสามารถ gift พวกนี้ให้ได้เลย อ๋อคือ gift game pass ได้นะมันน่าสนใจดีนะมะโอเคไปนะผม มันมี raid ใหม่นะเท่าได้ดูนะผมโค้ดอ่ะใครที่ต้องการโค้ดนะผมนี่เลยนะมา gravity นะผมแรงโน้มถ่วงนะมาอ่าใส่ไปเลยเนาะ ขอไปจริงๆนะ จริงๆนะผม <laughs> ที่เสียงคัดจมูกแม่งขนาดนี้นะมาโอ้โหทำไมแต่ละรอบที่มาอัดอัปเดตเกมนี้ผมต้องคัดจมูกทุกรอบเลยวะไม่ดีเลยนะมาเพลงนี่คืออะไรอ๋อไม่มีอะไรนะมา ก็ เรียบร้อยเนี่ยผมสำหรับตอนนี้นะมาเจ้าอีเวนต์อ่าอ้าวยังอยู่นะผม Cursed Parade ยังอยู่นะมะอ๋อโอเคนะผมยังเอาเกตโทได้นะเออนะผมแล้วก็นี่นะมายามาโตะนั่นเองเนาะแล้วก็นิวสุกุนะก็ยังได้อยู่เช่นเคยนะผมแล้วก็ยังมีอะไรอีก มีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้วเนาะ แต่เค้กฮันคืออะไรอะเค้กอ้อ เอ๊ะ อืม อ๋อเฮ้ยน่าสนใจว่ะคุณผู้ชมคือมันก็คือ Star Pass นั่นแหละอ้าวแล้วผมเลื่อนไม่ได้เหรอ เลื่อนได้ไหมอะ ผมเลื่อนไม่ได้อะคุณผู้ชม คลิกขวาปะ หรือสไลด์หรือยังไง ผมเลื่อนไม่ได้นะ เออเนอะผมไม่สามารถเลื่อนได้นะมะช่างมันแล้วกันเนาะ ก็ เมื่อคุณเล่นโหมดพวกนี้ไปนะมาโหมดอะไรก็ได้นะตามที่ผมอ่านเมื่อกี้นะเขาบอกว่าเมื่อคุณเล่นโหมดอะไรก็ได้ในเกมนี้ไปนะนะที่มันมีพวกตัว Holiday Unit เนี่ยผมหรือตัวคริสต์มาสนะนะอยู่ในนั้นเนาะ มันก็จะ drop พวกเค้กมานะผมแล้วก็เอา แล้วก็เอาเค้กเนี่ยมาเก็บเป็นอ่าเอาไปปลดล็อกในส่วนของ Battle Pass ได้นั่นเองนะมาโอเคไม่พูดมากนะผมจบคลิปได้แล้วนะมาเอ้ย คลิปมีแค่นี้จริงๆนะผมทั้งหมดเนี่ยอุ้ย นี่คืออะไรรักชายนี่หรอ เฮ้ยโคตรเท่นะมะ ไม่เคยเห็นเลยนะผมรักชายนี่เป็นยังไงนะ ก็โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนั่นเองนะมีแค่นี้แหละนะมา <laughs> ก็มันไม่มีอย่างอื่นแล้วนะอ๋อใช่ Infinity Castle นี่เทียนใหม่เป็นยังไงนะเราลองไปดูหน่อยดีกว่าเนาะ แต่ไข่ของซีซั่นก่อนนี่คือ ยังเปิดไม่ได้นะ เปิดได้หรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะจะเปิดได้แล้วก็ได้นะ เออ แต่ว่าผมไม่มีไง <laughs> ก็เลยไม่รู้เนาะ ก็โอเค นะมาสำหรับคลิปคลิปนี้นะผมก็จบไปแล้วนั่นเองนะมา เป็นอย่างไรกันบ้างนะผม ก็ต้องขออภัยจริงนะมาที่ผมมาคัดจมูกนั่นเองนะผมเป็นหวัดเนาะ ก็โอเคนะผมสำหรับคลิปคลิปนี้นะมา จบไปแล้วนะผมสรุปทั้งหมดแม่งก็มีอยู่แค่นี้นั่นแหละนะมาเอ้ยมีโจทาโร่ด้วยว่ะ โอเครับ quest มานะมา <laughs> ก็คงเหมือน quest อันอื่นๆนั่นแหละเออนั่นแหละนะมาโอเคสำหรับนี้ใครชอบคลิปนี้นะมาอย่าลืมกดไลค์กับกด sub ให้ผมนะมาแต่ว่าถ้ายังไม่ชอบนะผมก็ยังไม่ต้องกดก็ได้เองนะผมไม่เป็นไรเนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมสัปดาห์หน้าเลยนะมา <laughs> โอเคผมไปละสวัสดีครับ